ความอดทนทำให้คนเติบโตนะครับ ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆครับ ย่อมผ่านความยากลำบากทั้งสิ้น คนที่จะประสบความสำเร็จเคล็ดลับอยู่ที่ความอดทนนะครับ การอดทนจึงเป็นความสำคัญครับ ยากอบบทที่หนึ่งข้อสอง ถ้าเราเจอความยากลำบาก เป็นเรื่องน่าดีใจครับ เพื่อเราจะได้อดทน ให้เราเป็นคนที่สำคัญ เป็นคนที่ผ่านวันยากลำบากไปสู่ความสำเร็จ ความอดทนทำให้เราเกิดความสัมพันธ์กับพระเจ้าด้วยครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเรื่องราวที่ยากลำบาก เราจะสนิทกับพระเจ้ามากขึ้น ยากอบบทที่หนึ่งข้อห้า เมื่อเรารู้สึกท้อแท้ อย่าลืมว่าพระเจ้าทรงพร้อมที่จะช่วยเหลือเรา พร้อมที่จะช่วยเราผ่านความอุปสรรคต่างๆได้ บททดสอบทุกอย่างมีไว้เพื่อมอบให้สู่ทางแห่งความสำเร็จนะครับ ความอดทนนำไปสู่ความสมบูรณ์ด้วยครับ เพราะว่าการที่ผ่านการทดสอบทั้งหมดนี้ เราจะชื่นชมยินดีเมื่อเรามีชัยชนะ ยากอบบทที่หนึ่งข้อสี่ การอดทนจึงเป็นคุณสมบัติของคนที่เติบโต สำคัญ สัมพันธ์ สมบูรณ์ การอดทนทำให้เรารู้ว่านี่คือสิ่งสำคัญ ทำให้เรารู้ว่าเราต้องสัมพันธ์กับพระเจ้า และเราก็จะสมบูรณ์มีชัยชนะ เนื่องจากความอดทนทำให้คนเติบโตครับ